นี่เต็นท์คุณพงษ์ใช่ไหมครับผม ผมได้ข่าวว่าที่นี่รับราคาแรง
ใช่
ผมยังอยากจะเอาคันนี้เข้ามาขาย วันเนี้ยผมอยากขายที่ราคา
ลดให้ผมหน่อยได้ไหม
เท่าไหร่อะครับ
ผมขอส่วนลดสักห้าแสนได้ไหม
ขายเลย ไม่ได้ผมขึ้นรถกลับแล้ว
อ่ะ ฮะ
ไม่ได้ผมขึ้นรถกลับแล้ว
ขึ้นรถกลับเลยเหรอ
ใช่
วันนี้มีเศรษฐีท่านหนึ่งครับ เอา บี เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด คันใหญ่มาให้เราดู ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
รถสวยสภาพดีแน่นอน ดูรถก่อนได้เลยครับ
ลึก ผมเห็นแล้วผมก็ชอบนะ ขอดูสภาพก่อนนะ
เชิญครับ
สภาพเป็นไงบ้างครับ ไม่วิ่งห้าหมื่นกว่า
ใช่ครับ
ทำไมหัวเกียร์เป็นแบบเนี้ย
หัวเกียร์มันเป็นหัวเกียร์เพชรคันนี้ก็ตัวใหม่แล้วไงครับ
หัวเกียร์ตัวใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ มันเป็นดีไซน์ว่ะ
หัวเกียร์ตัวใหม่ยางก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่
ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ด้วย
ใช่
บี เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ด เขาทำลำโพงมาดีมาก ผมชอบอ่ะ อยากซื้อไปใช้เองอ่ะ เอาไปใช้รับส่งลูกได้ กว้างมากเลยอ่ะ ตอนนี้ทีมงานดูสภาพเสร็จแล้ว ตัวถังเดิมหมด สีเดิมๆน็อตไม่ขยับ ทีนี้ก็มาคุยเรื่องราคานะครับ มันโหดเกิน ไม่ไหว
ขายได้ผมขายคุยง่ายๆอยู่แล้ว
<laughs> ลดให้ผมหน่อยได้ไหม
เท่าไหร่อะครับ
ผมขอส่วนลดสักห้าแสนได้ไหม
ห้าแสนผมไม่ได้ผมขับกลับดีกว่าผมเก็บไว้ใช้ดีกว่าห้าแสน ขายเลย ไม่ได้ผมขึ้นรถกลับแล้ว
อ่ะ ฮะ
ไม่ได้ผมขึ้นรถกลับแล้ว
ขึ้นรถกลับเลยเหรอ
ใช่
ผมขอครึ่งทางแล้วกัน ผมจบได้เลย
ไปทำสัญญา
ทำสัญญา
ทำสัญญา
โอเค
ได้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จบเร็วอ่ะงง เป็นเวลาจบจบง่ายอย่างนี้ทำสัญญาครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ จบแล้ว จบแบบงงๆ